ลืมขมิ้นค่ะ ขมิ้นใส่ลงไปนิดหน่อย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pick happy time แม่บ้านประยุกต์ค่ะ วันนี้ปิ๊กไปเดินออกกำลังกายมาแล้วก็หิวข้าวนะคะ จะมาทำกับข้าวง่ายๆค่ะ เปิดตู้ช่องฟรีซออกมาก็เจอปลาทูอยู่สองตัวนะคะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งและตัวขนาดปานกลางตัวหนึ่งค่ะ ใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เราจะมาทำต้มปลาทูกันค่ะ เมนูอาหารที่กินตั้งแต่เด็กๆแม่ทำให้ทานนะคะ แม่ทำให้กิน สมัยก่อนเราไม่ค่อยมีปลานะคะ เวลาฤดูแล้งฤดูร้อนที่ไม่ค่อยมีปลาในแม่น้ำเราก็จะกินปลาทูกันค่ะ ปลาทูก็จะเป็นปลาทูแช่แข็งนะคะ ที่เขาเป็นปลาทูสดแช่แข็ง เราก็เอามาทำแกงกันค่ะ ต้มแบบว่าใส่มะนาวใส่มะเขือเทศอะไรแค่นี้นิดหน่อยไม่ใส่อะไรมากมาย เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี มีปลาทูหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ประยุกต์นิดหน่อยใส่ต้นกระเทียมนิดหน่อยแล้วก็ก้านขึ้นช่ายนิดหน่อย ผักก็จะมีผักตามสภาพที่มีนะคะ เป็นผักพาสลีย์เก็บมาจากในสวนแล้วก็ใบของขึ้นช่ายค่ะ เราไม่มีต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ตามที่มีจ้า แล้วก็มีกระเทียมทุบเรียบร้อย หัวหอม มะเขือเทศ มะนาว ใบมะกรูด ตรงนี้จะเป็นใบมะกรูดนะคะ ปิ๊กจะฉีกเอาก้านแข็งๆตรงกลางเขาออก เวลาเราฉีกนี่กลิ่นเขาจะออกดีกว่าที่เราจะใส่เป็นใบนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริก พริกสุกแช่แข็งนะคะ แล้วก็มีตะไคร้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะไคร้แช่แข็งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรส เป็นเกลือ หรือว่าผงปรุงรสแล้วแต่ แล้วก็ใส่พริกไทยเพื่อดับกลิ่นคาวนิดหน่อยอีกค่ะ น้ำปลาตามชอบค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันทำกันเลยจ้า ใส่น้ำลงไปนะคะ ถ้าอยากซดน้ำมากก็ใส่มากนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ จะใส่ตะไคร้อันนี้ถ้าใครมีตะไคร้ที่หั่นเป็น หั่นท่อนก็ใส่ตะไคร้หั่นท่อนนะคะอันนี้เป็นมีเป็นแบบนี้นะคะ มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้น <laughs> โอ้ยน้ำเยอะมากเลย ใบมะกรูด ใส่ต้นกระเทียมกับก้านขึ้นช่ายลงไปค่ะเพราะว่าเขา เปื่อยช้านะคะ จะแข็งๆค่ะต้นกระเทียม น้ำปลาลงไปค่ะ ถ้าจะใส่ผงรสดีใส่ผงอะไรก็ใส่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ขึ้นช่ายสุกแล้วเราถึงจะเอาปลาใส่ค่ะขึ้นช่ายเขาสุกช้า วันนี้จะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่ถ้ามีกะปิใส่กะปิจะอร่อยค่ะวันนี้ไม่มีกะปิ ใส่ตามที่มีค่ะมีอะไรก็ใส่มีก็ใส่ไม่มีก็ใส่ <laughs> มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ค่ะ ใส่น้ำกะปิค่ะ ลืมไป บีบมะนาวใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ปลาทูเละนะคะ มีมันปลาทูใส่ลงไปด้วย ลืมขมิ้นค่ะ ขมิ้นใส่ลงไปนิดหน่อย จริงๆแล้วเขาไม่คาวหรอกค่ะเพราะว่าเราใส่อันนั้นแล้ว ไม่อยากใส่เยอะไม่อยากให้มันเหลืองวันนี้ไม่อยากกินของเหลือง สุกแล้วนะคะเมื่อกี้ไฟมันแรงมากก็เลยผ่อนลงค่ะ เดี๋ยวเราดูผักก่อนว่าผักสุกหรือยังแต่ปลาสุกแล้วค่ะ ผักผักก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนค่ะ ใส่น้ำมะนาว จะได้ไม่มีผักติ้วเนาะ ถ้ามีผักติ้วเอาผักติ้วใส่ค่ะ ไม่กล้าใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้กินเปรี้ยวไม่ค่อยได้ค่ะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง วันนี้ไม่ใส่พริกนะคะ จะเป็นต้มเฉยๆค่ะ จะเอาพริกแดงใส่ลงไปเพื่อให้สีสันเท่านั้นเองค่ะ พริก พริกป่น แต่ไม่ได้ใส่น้ำพริกที่แบบว่าตำนะคะ เสร็จเรียบร้อย ลองตักปลามาดูสักชิ้นหนึ่งซิว่าปลาสุกหรือยัง โอ้ ปลาสุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ปลาจะไม่เละ เวลาเราเอา น้ำมะนาวใส่ลงไปก่อนที่จะ ตอนที่เราจะใส่ปลาเอาน้ำมะนาวใส่ลงไปค่ะ นี่คือเคล็ดลับค่ะ เนื้อมะนาว น้ำมะนาวจะไปรัดตัวปลาค่ะ ปิดไฟจ้า แล้วเราก็โรย ผักลงไปเลยค่ะ จ้า น่ากินไหมคะ ปลาทูต้ม อืม อร่อย อร่อยมาก สวัสดีอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pick happy time แม่บ้านประยุกต์ค่ะ มาค่ะ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ ต้มปลาทูค่ะ นี่ค่ะ กำลังร้อนๆ อุ่นๆ ร้อนๆ เลย เมื่อกี้ร้อนมาก กินไม่ได้ นี่ค่ะ โอ๊ะ เปลี่ยนช้อนดีกว่า ช้อนนี่มันใหญ่หน่อย อร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ต้มปลาทู เมนูอาหารในตำนานของกินล้ำสมัยละอ่อน สมัยก่อนไม่มีเงินเนาะ ไม่ได้กินปลาอะไรหรอก กินแต่ปลาทูนั่นแหละ ถ้าถ้าวันไหนมีปลาทูแช่แข็งขายก็แม่ค้าก็จะขายดีมากเลย ปลาทูสดแช่แข็ง ซดน้ำ <coughs> ซดน้ำอร่อยมาก มันจะออก ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ มันจะออกเค็มๆนิดๆค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก ข้าวไม่มีแล้วค่ะ ข้าวเหลือจากเมื่อวาน วันนี้ไม่ได้หุงข้าวกินลูกกระตา อันนี้เครื่อง ตะไคร้ ความจริงใส่ตะไคร้แบบตำอย่างนี้ดีนะคะ เราจะได้ซดกินน้ำมันไปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
เวลาเราซดน้ำแกงมันก็จะอยู่ในน้ำแกงไปเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็น ขอบคุณทุกการกดติดตามค่ะ Thank you for watching.
พริกค่ะ
See you next video. Have a nice day.